สวัสดีครับทุกคนครับอีกยี่สิบใบพี่น้ำกระช่างมาแล้ว เขาฝากของให้พี่น้ำเลย
พี่กดตังค์ไม่ได้
สวัสดีครับ
พี่กดตังค์ไม่ได้โอนให้ใครก่อนนะพยาน
มีแต่มีโกน มันจะทั่วนะถ้าผมใช้แล้วพี่ต้องต้องพอคอน สวัสดีครับทุกคนครับ ขอบคุณอีกสิบใบแดงครับของใครเอ่ยตอนนี้เก้าสิบแดงแล้วครับ ขอบคุณพี่เอครับ อีกสิบใบครบร้อยครับ เออสวยว่ะ
อยู่ไหนอ่ะ กราบสวัสดีครับพี่น้องแม่ทุกคนที่เคารพ
รอบาแจ๋วคุณมาน้องชาย
ชาวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราครับ และทุกๆสถานที่ นะครับค่ำคืนนี้ครับทีมงาน
เสมอ
จากลิเกเมืองโอ่ง อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี นำทีมโดยพระเอกรุ่งฟ้า พระเอกกฤษฎาบารมีครับและน้องนุ่น เนตรชนกและพิเศษครับ ได้มีโอกาสมาเปิดฉากรับท้าย
สวัสดีครับทุกคนครับอีกยี่สิบใบพี่น้ำกระช่างมาแล้ว เขาฝากของให้พี่น้ำเลย
พี่กดตังค์ไม่ได้
สวัสดีครับ
พี่กดตังค์ไม่ได้โอนให้ใครก่อนนะพยาน
<laughs> มีแต่มีโกนพี่ มันจะทั่วนะถ้าผมใช้แล้วพี่ต้องต้องคอคอหน่อย